คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ปกติของเรา หุ้นดาวโจนส์คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาออก 19857 19857 นะครับ เราเข้าไปที่ 98 อย่างสวยงาม 9889 สูตรนี้เข้าเลข 8 เข้าเลข 7 เข้าเลข 5 เข้าเลข 5 เข้าเลข 7 เข้าเลข 9 ส่วนเลข 1 เราไม่มี ก็ถือว่าถูกไปนะครับ สูตรที่ 1 เข้าเลข 9 สูตรที่ 2 เข้าเลข 7 เข้าเลข 8 เลข 7 เลข 8 สูตรที่ 3 เข้าเลข 5 ใครไปจับวินกันแบบนี้แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เรามาดูวิธีทำกันต่อ19857 19857 สูตรเราคำนวณได้ 49 เข้าไปที่เลข 9 นะครับ เอามาดูวิธีคิด สูตรมีอยู่ว่า หน่วยบน คือตัวนี้ หน่วยบนบวก 10 ล่าง คือตัวนี้ ได้เท่าไหร่ก็บวก 5 คงที่ เราจะได้เลขเด่น 2 ตัว มา 1 ตัว หน่วยบนคือเลข8 10ล่างคือเลข5 8บวก5ได้13ก็ใส่เลข3 3บวก5คงที่ ก็ได้เลข8ก็ใส่เลข8เพราะฉะนั้นดาวโจนส์ ปกติของเรา งวดวันที่21ได้เลขเด่น เลข3และเลข8นะครับ ดาวโจนส์ปกตินะช่องนี้ อีกช่องหนึ่งจะเป็น VIP วันที่21แล้วเนาะมันออกเที่ยงคืนก็ไม่ใช่ออก 6 โมงเช้า วันที่21มีนา VIP ถึงออกเที่ยงคืน ตอนนี้ออก6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งอะไรนี่แหละ ได้เลขเด่น เลข3และเลข8นะครับ สูตรที่2ก็จะมีเลข2และเลข4สูตรที่3คำนวณได้เลข9และเลข7นะครับ แอดจะคำนวณ3สูตรมาชนกัน จะเขียนให้ดูสูตรเดียวขี้เกียจเขียน คำนวณในโปรแกรม จะฟันให้เลข3และเลข8เหมือนเดิมนะครับ จับชุดเด่นก็จะมี3 2 3 4 3 2 3 4 3 9 3 7 3 9 3 7 8 2 8 4 8 9 8 7 กันเบิ้ลไว้ด้วยก็ได้ ตัวเล็กๆ ดาวโจนส์มันสำคัญอยู่เหมือนกันมันชอบเบิ้ล แอดจะฟันให้สุดข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ4ชุดเด่น เมื่อที่ผ่านมาก็เข้าตัวฟันอยู่4ชุดเด่นและ4ชุดรอง ส่วนใครจะดูดาวโจนส์ VIP ก็ช่องนี้ อ้ายเซียง Channel จะวางดาวโจนส์ VIP และหวยลาวและหวยฮานอยจะอยู่ช่องนี้ ส่วนช่องนี้ วางหวยไทยกับ ดาวโจนส์ปกติ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย